ข้อ สามสิบหก เขาบอกว่าถังน้ำมันของรถถังคันหนึ่งมีน้ำมันอยู่ สาม ส่วน สิบ ของถัง เติมน้ำมันอีก เก้าสิบเก้า ลิตร จะได้น้ำมันครึ่งถังพอดี จงหาว่าถังน้ำมันของรถถังคันนี้จุน้ำมันเต็มถังได้กี่ลิตรนะครับ พี่กำหนดเลยว่าไอ้ถังน้ำมันอันเนี้ยมันจุได้ x ลิตรแล้วกัน แล้วตอนแรกนะครับ มันมีน้ำมันอยู่แค่ สาม ส่วน สิบ ของถังก็คือ สาม ส่วน สิบ ของ x เติมน้ำมันอีก เก้าสิบเก้า ลิตรอ่ะบวกไปอีก เก้าสิบเก้า ลิตร เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้น้ำมันครึ่งถังนั่นคือ x ส่วน สอง นะครับ โอเค พี่คูณด้วย สิบ ตลอดทั้งสมการครับ จะได้ สามเอ็กซ์ บวก เก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ นะครับ จัดรูปใหม่จะได้ สองเอ็กซ์ ถูกไหมครับ สามเอ็กซ์ ย้ายไปลบนะครับ จะได้ สองเอ็กซ์ เท่ากับ เก้าร้อยเก้าสิบ x เดียวจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ สอง แปด ทด หนึ่ง เก้า สอง สิบแปด สี่ร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองนะครับ สามสิบหก ตอบข้อ สี่